ดารัตน์ วิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ล่าสุดแรมโบ้10 ทิศ เสกสกลเนี่ยงัดข้อมูลออกมาโต้
อา
ออกมาตอบกลับด้วยข้อมูลนิ่มๆเลย บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ลดงบประจำของข้าราชการ งบรายจ่ายประจำในงบประมาณเนี่ยลดลง
ค่ะ
แต่เพิ่มอะไร เพิ่มเงินจ่ายประจำตรงเข้าบัญชีประชาชน14 ล้านคน
เออ
<laughs> อันนี้ชัดนะ
ชัดเลยนะ
อันนี้เป๊ะเลย
ค่ะ
คือไปลดงบที่มันเป็นรายจ่ายประจำของข้าราชการลง จากเดิมเนี่ยผมจำได้ว่าตัวเลขสัดส่วนมัน 79% แต่ลดลงมาเหลือ
อันนี้มาเหลือ 77
76% ยุคนี้
อ๋อค่ะ76
งบรายจ่ายที่เป็นเงินเดือนข้าราชการลดลง
ค่ะ
แต่ไปเพิ่มอะไร ไปเพิ่มเงินที่จ่ายตรงให้กับประชาชนคนธรรมดาเนี่ยที่มีรายได้น้อย14 ล้านคนอ่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบัตรลุงตู่อ่ะ
ค่ะอันนี้แหละยิงตรงนะ
ยิงตรงเข้าบัญชีเหมือนเงินเดือนข้าราชการอ่ะแต่เป็นเงินที่ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
อันนี้เป็นรายจ่ายที่ให้ประจำเหมือนกัน
อืม
ลดข้าราชการแต่เพิ่มให้ชาวบ้านพูดง่ายๆแล้วพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุดในรอบครึ่งศตวรรษของประเทศนี้
ค่ะ
ไม่มียุคไหนทำแบบนี้ได้ คุณเสกสกลนี่ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยคุณนุ่น
มีรถไฟฟ้า9สายนะเปิดให้บริการแล้ว3สายเนี่ยน้ำเงินสายสีเขียวสายสีทองเนี่ยนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดอีกสายสีแดงสายสีชมพูสีเหลืองสีส้มไหนจะรถไฟทางคู่8เส้นทางเนี่ยที่รัฐบาลชุดที่แล้วไม่ได้พัฒนาเลยล่าสุดก็ไปเปิดละจีระขอนแก่น187กิโลเมตรฉะเชิงเทราแก่งคอย106กิโลเมตรรถไฟความเร็วสูงอีก2สายกำลังสร้างอยู่ตอนนี้หนองคายกรุงเทพช่วงกรุงเทพโคราชแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินทั้งหมดนี้สมัยรัฐบาลสมัยก่อนที่มีแต่คำคุยในกระดาษ และล่าสุดสถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาให้ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดในอาเซียนกำลังจะเปิดอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ มอเตอร์เวย์อีก3สายกำลังสร้างบางปะอินโคราชบางใหญ่กาญจนบุรีล่าสุดพัทยามาบตาพุธเสร็จแล้วนะคะและยังมีสนามบินเบตงก็สร้างเสร็จรอเปิดใช้สนามบินต่างจังหวัดอีกมากมายได้รับการพัฒนาอย่างขอนแก่นเมืองคอนอย่างเงี้ยนะคะมี การสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่หรือเรือสมาร์ทเฟอร์รี่เจ้าพระยาเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมแฟลตดินแดงก็สำเร็จจริงในยุคพลเอกประยุทธ์ชุมชนริมคลองลาดพร้าวเปรมประชากรบึงบางซื่อก็ได้รับความดูแลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหลังถูกทอดทิ้งมาตลอด ระบบชลประทานอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาลำน้ำชีรัชโยธร รัชโลธรนะคะแล้วก็ลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างแก้ลิงบางบานบางไทรรวมไปถึงโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย ก็อัพวงเงินต่อหัวเพิ่มเป็น 3,853 บาท ซึ่งสมัยคุณหญิงเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยงบรายหัวแค่พันกว่าบาทนี่คุณแรมโบ้ย้ำว่าจำได้ไหมเนี่ยนะคะและยุคนี้นะไหนจะมีสิทธิ์ UCEP ใช่ไหมคะเจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาฟรีเนี่ย72 ชั่วโมง มีการยกระดับอสม งบเพื่อสาธารณสุขในงบปี 65 ก็สูงกว่างบทหารเกือบแสนล้าน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่เพราะความรักความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน ฝีมือการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ที่มีทีมเศรษฐกิจ ทีมที่ปรึกษามืออาชีพ ทั้งหมดนี้สะท้อนเลยว่าคุณหญิงจ้องแต่จะโจมตีทางการเมือง ไม่ดูเลยว่าการที่พลเอกประยุทธ์เขาทำไปเนี่ยเกิดออกดอกออกผลเป็นประโยชน์กับประเทศและประชาชนยังไงบ้างเนี่ยนะคะและจำไม่ได้หรือว่าเงินก้อนแรกที่พลเอกประยุทธ์ใช้เนี่ยก็คือจ่ายหนี้ค่าข้าวชาวนา 90,000 ล้านไง เพราะว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปเบี้ยวค่าข้าวชาวนา บางคนไม่ได้เงินบางคนผูกคอตายเนี่ย และยังตามใช้หนี้คืนไปแล้วกว่า 700,000 ล้าน ยังเหลืออีก 280,000 ล้านเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ตามใช้หนี้ทุกปีทุกปีอีก 10 กว่าปี และในงบปี 65 เนี่ยจัดสรรเพื่อการชำระคืน จัดสรรเพื่อชำระคืนต้นเงินกู้มากกว่ายุคไหนๆเลยนะคะทำเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาว เพื่อให้การบริหารจัดการเนี่ยมันมีวินัยทางการเงินการคลังนั่นเอง ในภาวะแบบนี้ก็อยากจะขอร้องคุณหญิงนะคะลดอคติ ลดอัตตา ลดความอยากจะไปเป็นนายก มาเริ่มต้นเป็นพลเมืองดีเพื่อช่วยกันประคับประคองบ้านเมืองให้ฝ่าวิกฤตโควิดไปให้ได้ แล้วสร้างอนาคตร่วมกันกับพลเอกประยุทธ์และพี่น้องประชาชนคนไทยจะดีกว่าค่ะ
นี่ฮะนี่เรียกได้ว่าตบด้วยข้อมูล
ข้อเท็จจริงนะ
คือปรับลดรายจ่ายประจำในงบประมาณแผ่นดินลง
ค่ะ
ปรับลดเยอะที่สุดก็ยุคนี้ แล้วไปเพิ่มส่วนไหนจ่ายให้ประชาชนเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัดหัวคิวตัดวงจรทุจริตใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแก้ปัญหาเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดคนชราคนพิการต่างๆนานาเหล่านี้
อืม
แล้วเงินที่คุณหญิงสุดารัตน์ยกมาถ้าไปดูเพจที่คุณหญิงนำเสนอ
ค่ะ
อันนี้คุณแรมโบ้อีสานโต้ประเด็นนี้สำคัญเลย คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยไปยกเอาตัวเลข20ล้านล้าน
อา
อ้างว่าอยู่มา7ปีใช้เงินไป20ล้านล้าน20ล้านล้านเอามาจากไหนคือเงินงบประมาณแต่ละปีเนี่ยบวกกัน
ค่ะ
7ปีเดี๋ยวไปดูเพจที่คุณหญิงเอามาโพสต์นะฮะ คุณแรมโบ้อีสานโต้ประเด็นนี้ว่าไง คุณแรมโบ้บอกว่า คุณหญิงสุดารัตน์หยิบเอาประเด็นนี้มาโจมตี ราวกับไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินอีกอันหนึ่งครับที่พูดถึง20ล้านล้าน คุณหญิงสุดารัตน์หยิบเอาประเด็นนี้มาโจมตีราวกับไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ไปเอายอดวงเงินงบประมาณแผ่นดินแต่ละปีมารวมๆกันแล้วโจมตี
อืม
สะท้อนความรู้อย่างเดียวคือรู้ว่าบวกเลขเป็น เพราะเอาตัวเลขมารวมๆก็จบ แต่ไม่ได้มองดูเลยว่าประเทศได้ทรัพย์สินอะไรเพิ่ม ได้ทรัพย์สินอะไรมาเพิ่มบ้างช่วงที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศ
ค่ะ
แล้วยิ่งกว่านั้น ไอ้ตัวเลข 20 ล้านล้านบาทที่คุณหญิงพูดเนี่ย ราวๆ 77% เป็นรายจ่ายประจำที่ไม่สามารถเอาไปลงทุนทำอะไรอย่างอื่นได้คือเป็นพวกเงินเดือนค่าจ้างของพี่น้องข้าราชการ
อืม
คิดเป็นวงเงินแล้ว ประมาณ 15.7 ล้านล้านบาท ในจำนวนที่คุณหญิงยกมาเนี่ย20 ล้านล้านกำลังจะกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เอาเงินไปทำอะไรบ้าง
อ่า
ตั้ง 20 ล้านล้าน แต่คุณแรมโบ้กำลังจะบอกว่าไอ้ที่คุณยกมาเนี่ยมันตัวเลขรวม
อ่า
คุณพูดเหมือนกับว่าคุณไม่เคยบริหาร เพราะมันมีรายจ่ายประจำอยู่
อ่า
15.7 ล้านล้าน
มันฟิกไว้อยู่แล้วแล้วเอาคือต้องจ่ายเลยโดยที่เอาไปพัฒนาอะไรไม่ได้
มหาศาลมาก จ่ายเป็นเงินเดือนข้าราชการรายจ่ายประจำค่าสาธารณูปโภคต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะเหลือเงินเนี่ยเอามาพัฒนาจริงนิดเดียวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องเอา20 ล้านเนี่ยลบออก
ค่ะ
15.7 แรมโบ้สอนงบประมาณคุณหญิงสุดารัตน์
คุณพระ
นี่ แรมโบ้บอกว่าเนี่ยแล้วในภาวะจำกัดอย่างนี้นะ งบประมาณโครงสร้างที่มีรายจ่ายประจำเยอะๆเนี่ยเคยสูงถึง 79.2% ในปี 56 ปีที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ค่ะ
แล้วปัจจุบันพลเอกประยุทธ์ลดลงมาเหลือ 76.1% ได้
อืม
ในภาวะจำกัดแบบนี้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังสามารถเอาไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานสารพัดที่คุณนุ่นอ่านในเมื่อกี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองนึกตาม ภายใต้ข้อจำกัดแบบนี้แล้วตามใช้หนี้จำนำข้าวด้วย ใช้หนี้สาธารณะอื่นๆด้วย เยอะที่สุดถ้าไปเอาตัวเลขที่ตั้งงบใช้หนี้เนี่ยเยอะกว่าทุกยุคเลย
ใช่
ท่ามกลางภาวะแบบนี้ใช้หนี้สารพัดมีรายจ่ายประจำเยอะๆเนี่ย
อืม
ยังสามารถเกิดโครงการพัฒนาต่างๆขึ้นมาได้ ทำไมไม่มองตรงนี้
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า ความสามารถในการบริหารจัดการ
คือทำแบบนี้มันไม่เป็นภาระทิ้งไว้ให้รัฐบาลชุดต่อๆไปด้วย
แล้วมันสร้างโอกาสมีรายได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เออ
โดยยังไงก็ไปให้เอกชนมาร่วมลงทุนในโครงการใหญ่ๆหลายๆโครงการ
ค่ะ
คุณแรมโบ้อีสานจึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะความรักความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน
อืม
และฝีมือการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ที่มีทีมเศรษฐกิจและมีทีมที่ปรึกษามืออาชีพ
ค่ะ
โอ้โหนี่ผมว่าเป็นรูปธรรมมากนะ ที่ไปเอาตัวเลขมารวมๆเนี่ยแต่ไม่บอกชาวบ้านเลยว่า ไม่ใช่ว่าเงิน20ล้านล้านไหมพลเอกประยุทธ์เอาไปพัฒนาหมดเลยไม่ใช่
อืม
15.7 ล้านมันเป็นเงินเดือนข้าราชการ
รายจ่ายประจำนะคะ
นี่คนระดับคุณหญิงสุดารัตน์นะไม่น่าเชื่อนะว่าใช้วิธีโจมตีแบบเนี้ย
ค่ะ
จนแรมโบ้อีสานเนี่ยเอาข้อมูลมาตบอะนะครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามาดูรายละเอียดอีกหลายเรื่องทั้งเรื่องการจัดการเรื่องเศรษฐกิจปากท้องและที่สำคัญ เรื่องการจัดการเรื่องโควิดมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาฮะ